สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ภูมิใจนำเสนอไม้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นไม้ที่สำหรับเราถือว่าหายากและค่อนข้างหวงนะคะ แถมยังชอบมากที่มันมาตรงกับกระแสของไม้ด่างนะคะ ทั้งที่เป็นสมุนไพรในป่าบ้านเราเนี่ยแหละนะคะ ไม้ต้นนี้มีชื่อว่ากำลังควายถึกค่ะ ชื่อเขาอาจจะฟังดูแปลกๆเนาะฟังดูตลกตลกนิดนึง คือไม้กลุ่มกำลังเนี่ยชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า มันจะช่วยเรื่องบำรุงกำลัง ซึ่ง ต้นไม้ที่เรียกว่ากำลังกำลังเนี่ยมันจะมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกำลังเสือโคร่งกำลังควายถึกกำลังช้างเผือกกำลังช้างสาร กำลังเลือดม้ากำลังวัวเถลิง สารพัดกำลังนะคะ แต่ถ้าขึ้นชื่อว่ากำลังเมื่อไหร่นั้นก็แปลว่าเป็นสมุนไพรที่เกี่ยวกับการบำรุงกำลังแน่นอนนะคะ แล้วก็ต้นนี้ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะอยู่ในกลุ่มไม้หายากที่เราค่อนข้าง หวงจริงๆก็ <laughs> หวงเกือบทุกต้นนะคะ ก็คือต้นกำลังควายถึก แต่ต้นเนี้ยเขาพิเศษมากค่ะ คือกำลังควายถึกไม่ได้ด่างสวยแบบนี้ทุกต้นนะคะ แต่ว่าไอ้ที่เห็นเป็นสีสนิมสนิมเนี่ยน่าจะเป็นจุดใบไหม้นะคะ แต่จริงๆสีเขาเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยประมาณทีคิงแบบเนี้ยชอบเรียกมากเลย อยากมีทีคิงกับเขามั่งนะคะ <laughs> ก็เป็นคล้ายๆกับลายพรางลายทหารนะคะ เรามาดูกัน ต้นกำลังควายถึกนะคะ เขาบอกว่าจัดอยู่ในวงข้าวเย็นเหนือ คือไม้ลักษณะเนี้ยในเมืองไทยจะมีหลายตัวค่ะ ที่ชาวบ้านหรืออย่างเราท่านที่อยู่กับป่ากับอะไรเนี่ย อยู่กับทุ่งกับนากับป่ากับเขานะคะ ที่รู้จักกันดีก็จะเป็น พวกต้นเขืองนะคะ มีต้นเขืองต้นยั้งเขืองกับยั้งอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ที่เป็นสายพันธุ์ของไทยเก่าๆอ่ะ ที่มีลักษณะเป็นเถานะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ อย่างที่เราเคยนำเสนอหัวยาข้าวเย็นใต้ แบบโบราณนะคะ ที่ไม่ใช่ต้นคอนกระแตเนาะคือที่เป็นไม้เถา ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ ลักษณะของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นไม้เถานะคะ เป็นไม้เถาที่มีหนาม ขึ้นอยู่ตามชายป่าเนาะ ชื่อท้องถิ่นอื่นที่เขาเรียกนะคะเขาก็เรียกกันว่า เครือเตาเตาน้ำ แล้วก็ สะเดาอันนี้ทางเชียงใหม่ อุตรดิตถ์นะคะ จะเรียกว่าก้ามกุ้งนะคะ ทางโคราชจะเรียกว่าเขืองป้องสั้น ภาคอีสานก็จะเรียกว่าเขือง ซึ่งจริงเขาจะออกเสียงสระเอือเป็นสระแอก็อาจ เป็นสระเอือเป็นสระเอียก็อาจจะเป็นเขียงเขียงก็ได้นะคะ ภาคกลางจะเรียกว่าเขืองแดงหรือเขืองสยาม เพราะเนาะ แล้วก็กะเหรี่ยงเชียงใหม่จะเรียกว่าพอกะอะ แล้วก็ไทยใหญ่จะเรียกว่าหนามเป้าหลวงเป็นต้นนะคะ ลักษณะของต้นกำลังควายถึกนะคะ เขาจะเป็นไม้เถา กลมหรือเป็นเหลี่ยมมนเกลี้ยง ดูสิ ต้นนี้กลมหรือเหลี่ยม เขายังไม่ทันขึ้นเถาอะเนาะ เป็นไม้ที่ ถ้าเอามาปลูกเลี้ยงก็จะเป็นเถาค่อนข้างช้าพอสมควรนะคะ รู้สึกต้นนี้จะกลมเนาะ มีหนามโค้งปะปลาย คือต้นเนี้ยจะมีหนามนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึง แต่ต้นอ่อนเขารู้สึกหนามยังไม่ขึ้นพอดี โอ้เริ่มมีหนามแล้วค่ะตามข้อ พอดีว่าจริงๆไอ้ต้นที่หนามเยอะแล้วที่เริ่มเป็นเถาเราอยู่ที่สวนเราไม่ได้เอา มาให้ดูนะคะ ต้นนี้เขายังเล็กอยู่หนามก็เลยยังไม่ชัดนะคะ จะเป็นไม้เถาที่มีหนามเนาะ เขตการกระจายพันธุ์ของเขาอะค่ะ อยู่ตามอินเดียเนปาลจีนไต้หวันพม่าอินโดจีนนะคะ ในประเทศไทยพบได้ทุกภาคทั่วประเทศนะคะ แต่เวลาที่ขึ้นนะส่วนใหญ่เราเห็นต้นยั้งต้นเขืองมากกว่าเนาะ แต่เราก็ไม่ค่อยเห็นกำลังควายถึกต้นนี้นะคะ หรือเราไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้ มักขึ้นตามป่าดิบ ระดับความสูงจากน้ำทะเลประมาณ 1,500 เมตร ใครอยู่ในความสูงระดับนี้ก็ลองไปเดินป่าหาดูนะคะ อาจจะเจอเขาก็ได้ ความเปลี่ยนแปลงความเพี้ยนของใบอ่ะก็จะมีได้หลายแบบพอสมควรเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วใบจะลายประขาวๆให้เป็นที่สังเกต ใบของเขาจะเป็นใบเดี่ยวนะคะ ออกเรียงสลับ อย่างที่บอกแล้วเรียงสลับ คือใบมันจะมีสองแบบเรียงสลับกับคู่ตรงกันข้าม อันนี้เขาจะออกเรียงสลับค่ะ ความที่ข้อยังไม่ทันได้ขยายอาจจะดูยากนิดนึงนะคะ ลักษณะใบเป็นรูปรีกว้าง รูปรี รูปไข่แกมรี หรือรูปไข่ ปลายใบจะแหลมมน ปลายใบแหลม โคนใบมนนะคะ หรือค่อนข้างแหลม มีบ้างที่โคนใบเว้าตื้นเว้าก็คือเว้าเป็นรูปหัวใจตื้นๆเนี่ยก็มีบ้างนะคะ ใบกว้าง 2.5 ถึง 13 เซน โอแม่เจ้า กว้าง 13 เซน ก็คือใหญ่มากนะคะ ได้ยาวประมาณ 7 ถึง 18 เซนติเมตร แผ่นใบหนาแข็ง มีนวลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เป็นร่อง คือลักษณะของพวกเขืองพวกยั้งเนี่ย ใบไอเส้นใบเขาจะมีเป็นร่องที่ชัดเจนนะคะ มีเส้นแขนงออก คือเส้นแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเส้นแขนง 5 ถึง 7 เส้น 1 2 3 4 5 จะมี 5 ถึง 7 เส้นนะคะ คือจะออกมาจากโคนเลย ลักษณะ คล้ายกันกับพวกใบอบเชยเหมือนกัน แต่ใบอบเชยจะออกมา 3 เส้นเนาะ นี่ก็จะเป็นจุดสังเกตในการแยกไม้กลุ่มนี้ที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดอกหรือผลเราก็จะข้ามไปเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยจะได้เห็นเขานะคะ ดอกก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนผลก็จะคล้ายๆกันหมด อ่ะมาดูสรรพคุณและประโยชน์ของต้นกำลังควายถึกกันดีกว่านะคะ สรรพคุณของไม้ต้นนี้ก็แน่นอน ไม้ชื่อว่ากำลังก็ใช้บำรุงกำลังนะคะ คือส่วนเถาแล้วก็หัวของมันอะ แล้วก็ส่วนของเปลือกใช้บำรุงกำลัง เปลือกใช้บำรุงโลหิตทำให้ธาตุสมบูรณ์ ด้วยความที่สีของเขามันออกมาเป็นสีแบบเนี้ย อะไรที่ออกมาเป็นสีแดงก็แน่นอนว่ามันก็ต้องช่วยเรื่องบำรุงเลือดบำรุงโลหิตแน่นอน รากและเหง้าใช้ปรุงเป็นยาแก้ต่อมน้ำเหลืองภายใน ขับต่อมน้ำในร่างกาย ก็คือมันเหมือนกับกลุ่มเข้าเย็นเหนือเข้าเย็นใต้อะค่ะ พวกนั้นอาจจะช่วยขับน้ำเหลืองขับ คือช่วยรักษาอาการอักเสบอะค่ะ ขับของเสียขับน้ำเหลือง รากเหง้าใช้ปรุงเป็นยาแก้ฝีภายใน เถาและหัวใช้เป็นยาบำรุงกำหนัด แล้วก็เป็นยาขับโลหิตด้วย น้ำจากยอดที่หักใช้หยดลงบริเวณที่เป็นหูด เอายอด มาหัก แล้วเอาน้ำนั้นหยอดหูดนะคะ ใช้รักษาหูด ทำติดต่อกัน 7 วัน เปลือกใช้เป็นยาแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ผลสุกกินได้ ดอกใช้ลวกกินกับน้ำพริก ยอดอ่อนและใบอ่อนรับประทานเป็นผักเหนาะและแกงเลียง โอ้โห เป็นอาหารด้วย เป็นยาด้วยอะท่านผู้ชม และแถมสำคัญใบสวยมากนะคะ สามารถใช้เป็นไม้ประดับได้ข้อเสียมีอยู่นิดนึงก็คือเถามีหนาม นะคะ ก็ ปลูกด้วยความระมัดระวังแต่ว่าโอ้โหสรรพคุณขนาดนี้เกินคุ้มค่ะ อะไรที่ใช้เป็นอาหารได้น่ะ แล้วก็กลายเป็นอาหารเป็นยาน่ะ มันสุดยอดของความคุ้มแล้วแหละ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ มันไม่มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่จะมาวัด อะไรได้แน่นอน 100% หรอก เพราะวิทยาศาสตร์ตามหลังธรรมชาติมาเป็นพันๆ มาเป็นพันล้านปีอะค่ะ เพราะฉะนั้นกว่าที่วิทยาศาสตร์จะตามจับได้ว่าไอสารตัวนี้ในพืชชนิดนี้ชื่ออะไร ไอโรคชนิดนี้กลไกเกิดจากอะไร สิ่งที่รู้ว่ามันเป็นเพียง สิ่งน้อยนิด แต่สิ่งที่ไม่รู้มันจะมีอยู่มากมาย เพราะฉะนั้นไอ้การที่เรากินผักพื้นบ้าน กินอาหาร กินผักสมุนไพรพวกเนี้ย ให้มันเป็นอาหารแล้วก็กลายเป็นยา มันก็จะช่วยรักษาโรคอันมากมายที่ยังไม่สามารถมีวิทยาศาสตร์จับได้นะคะ แต่ที่แน่ๆไอ้สมุนไพรกลุ่มเนี้ยมันจะช่วยแก้พิษอักเสบภายใน เราไม่รู้หรอกค่ะว่ากระบวนการภายในร่างกายเราอะเกิดการอักเสบการติดเชื้อที่อวัยวะส่วนไหนบ้าง เพราะว่าถ้ามันเป็นน้อย มันก็ไม่แสดงอาการ แต่พอมันมากๆนานๆสะสมไป มันก็อาจจะตีพิษเป็น โลหิตเป็นพิษก็ได้ เป็นมะเร็งก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ ถึงได้ มีการวินิจฉัยอยู่เสมอว่า ไม่ทราบสาเหตุ ไม่ทราบสาเหตุ เพราะมันประกอบด้วยหลายสาเหตุและเครื่องมือวิทยาทางวิทยาศาสตร์ หรือวิชาการต่างๆ มันยังไม่สามารถจะตามจับธรรมชาติได้ทันว่ามันเกิดจากอะไร บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปรู้หรอกว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ก็รักษาไปเลย ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองเจ็บตัวเองป่วย ก็กินสมุนไพรหรือกินผักพื้นบ้านให้มันเป็นยาที่ช่วยไปรักษาหรือไปช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายเอาไว้เลยนะคะ เพราะเคยสังเกตไหม เป็นมะเร็งตรวจสุขภาพทุกปีทุกปี ปกติแข็งแรงพอตรวจอีกทีหนึ่ง เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมีเวลาอีก3 เดือน <sighs> เนาะคิดกันดูค่ะ ว่าเราควรจะจบที่เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ หรือวิชาการซึ่ง เขาก็ตามหลังธรรมชาตินะเนาะ หรือเราจะพยายามดูแลสุขภาพตัวเอง แม้เครื่องมือวิทยาศาสตร์จะบอกเราว่าเราไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย ด้วยการพยายามกินผักพื้นบ้านให้มันเยอะให้มันหลากหลายตามฤดูกาล นะคะ เพื่อให้เขาไปบำบัดดูแลรักษาฟื้นฟู กระตุ้นภูมิต้านทานหรืออะไรทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในร่างกายที่มันมหัศจรรย์มากเกินกว่าที่อะไรมันจะบรรยายได้น่ะ กินมันเข้าไปนะคะ ให้มันหลากหลายเข้าไว้ ให้มัน เป็นธรรมชาติเข้าไว้ ก็อาจจะป้องกันเราจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้นะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากสมุนไพร ที่เป็นทั้ง ยานะคะ เป็นสมุนไพรรักษาโรค เป็นอาหารพื้นบ้าน เป็นผักพื้นบ้าน แล้วก็ยังสามารถพัฒนาเป็นไม้ประดับใบสวยไม้ใบด่างนะคะ ก็ได้นะคะ ตัวนี้เอาไว้เลย ต้นกำลังควายถึกสมุนไพร ชื่อตลกแต่สรรพคุณมากมายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับร้านวรากรสมุนไพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ